สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวกาฬสินธุ์ก็เอาภาพเอาวิวใบไม้เหลืองมาให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะใบไม้ข้างทางต้นไม้ข้างทางเนาะ กำลังเหลืองเบิ่งในพี่น้องพุ่นถึกแสงตะเว็นจักหน่อยเทิงเหลืองเทิงเขียวเทิงเฮิม อันแต่ว่าบ่คันได้เหลืองเบิดต้นพี่น้องส่วนเหลืองส่วนบ่เหลืองนี่ต้นน้อยๆนี่เหลืองคักนี่ เหลืองเบิดต้นจักหน่อยก็
I take you booklet.
เหลืองเบิดต้นก็เป็นต้นไม้คือต้นทองล่ะบัดนี้พี่น้องเหลืองเอิมเฮิมคือจั่งทองเบิดพู้นแหล้วแนมไปทางใดก็เหลืองเอ้ยเฮ้ย ปานกันกับทองพู้นแหล้วคันแนมไปทางภูเขาจั่งซี้ก็คือกันละกับทองเพราะว่ามันมีต้นไม้ใบไม้เหลืองๆเทิงภูเขาจั่งซี้เราแนมไปเป็นสีทองสีน้ำตาลสีทอง น้ำตาลแดงน้ำตาลทองเนาะงามพี่น้องเป็นธรรมชาติ ตกแต่งธรรมชาติสร้างสรรค์เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้อัน ตามฤดูกาล ฤดูกาลนี้ก็สิเป็นภาพเป็นวิวธรรมชาติอีกภาพหนึ่งวิวหนึ่งเนาะ ฤดูใบไม้เหลืองใบไม้เฮิม เฮ็ดให้อัน สีสันของธรรมชาติแต่ละฤดูกาลแตกต่างกันออกไป ฤดูหนาวก็สิเป็น ภาพเป็นสีสันอีกแบบหนึ่งเป็นธรรมชาติอีกแบบหนึ่งช่วงนี้ฤดูใบไม้ร่วงใบไม้เหลืองก็เป็นสีสันธรรมชาติอีกแบบหนึ่งงามไปอีกแบบหนึ่งพี่น้องแต่ว่าหั้ง อันฟ้าบ่ค่อยสดใสดอกฟ้าครึ้มๆประมาณนี้ล่ะ ดินฟ้าอากาศก็สิครึ้มๆ ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง หน้าร้อนก็สิงามไปอีกอย่างหนึ่งของสวิตเซอร์แลนด์เนาะ หน้าใบไม้ร่วงก็งามไปอีกอย่างหนึ่งตามฤดูกาลของมัน หน้าหนาวก็งามไปอีกอย่างหนึ่งหน้าหนาวนี่ก็สิขาวไปเบิดแล้วพี่น้องนี่ถนนหนทางรถแล่นอยู่นำหมู่นี่ ข้างทางก็มีแต่ อัน หิมะ
You go 66 away.
มีแต่อัน snow ล่ะพี่น้องเขาเอิ้น snow สเน่เนาะมีแต่หิมะล่ะเต็มแล้วนะข้างทางนำรถแล่นนี่ก็ได้ คันหล่นคักลงหลายๆนี่พวกเทศบาลเขาก็เอา ใช้รถเกรดน้อยพี่น้องมาเกรดน้ำแข็งออก
Where he go ตุรกี or the Arab?
จากทางรถแล้วก็เอาเกลือมาโรยเนาะ เพราะว่านำถนนนี่ต้องเอาเกลือมาหว่านให้น้ำแข็งมันละลายบ่ให้มันจับกันเป็นก้อนแข็งว่าซั้น
Yeah, by
มันสิเกิด อุบัติเหตุ
Yeah, sure. She make that.
สิเกิดรถราชนกัน หรือว่าคนย่างนำถนนหนทางสิก็สิเกิดลื่นเนาะถ้าเกิดรองเท้าบ่ดี รองเท้าก็ต้องใส่รองเท้าหน้าหนาวรองเท้าเกาะกับหิมะเกาะกับน้ำแข็งดีๆ